สวัสดีค่ะ การอ่านทำให้เกิดความรู้ การลงมือปฏิบัติทำให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง อ่า คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แปดแล้วนะคะ ฝนเริ่มเรียนรามในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็จบในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รับปริญญาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ก็หลังจากรับปริญญาเสร็จประมาณสัก สองสาม เดือน ก็ได้ออกจากงาน งานที่เคยบอกว่าเคยไปสมัครเป็นพาร์ทไทม์ แล้วต่อมาเขาก็ให้ทำเป็น อ่ะ ต่อสัญญาครั้งละ หก เดือนนะคะ ก็หลังจากรับปริญญาจบ เพราะมันต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรับปริญญา แล้วก็ต้องเตรียมเงินเพื่อที่จะใช้ในการฝึกงาน เพราะว่าในเรื่องของในธรรมเนียมปฏิบัติปัจจุบันนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีค่าตอบแทนหรือค่าช่วยเหลือต่างๆแล้ว แต่ในเมื่อก่อนในการฝึกการเป็นทนายความนั้นเนี่ย เป็นอันที่รู้กันว่าจะไม่มีเงินเดือนให้ หลายๆสำนักงานส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักจะไม่มีเงินเดือนให้ แต่ว่า อ่า คนที่ฝึกทนายความหรือเราเรียกว่าเสมียนทนายความเนี่ยจะมีรายได้จากหนึ่งค่าพาหนะจากการไปศาลหรือไปติดต่อหน่วยงานราชการต่างๆ สอง ก็คือค่าจัดเตรียมเอกสารให้กับรุ่นพี่ทนายความ สาม ค่าทำร่างฟ้องจัดฟ้องให้ สี่ ก็คือค่าใช้จ่ายในการเขียนอุทธรณ์ฎีกา ซึ่งฝนก็ใช้ค่าใช้จ่ายทั้งสี่ส่วนนี้แหละในการที่จะเลี้ยงชีพบวกด้วยเงินเก็บส่วนหนึ่ง เพราะหลังจากที่เราเรียนจบในปริญญาตรีแล้วมันก็เหมือนกับพันธสัญญาอะไรบางอย่างอะว่า เออ เราจะไม่ขอเงินจากทางบ้านแล้วนะ แล้วเราเองก็เป็นลูกคนโต ถ้าเราทำอะไรที่เป็นบรรทัดฐานไว้แบบนี้ มันก็จะได้ใช้ในรุ่นต่อไปได้นะคะ ก็หลังจากที่ฝนลาออก เพราะว่าฝนชัดแล้วว่าฝนชอบทางด้านนิติศาสตร์ ดังนั้นฝนก็ลาออก เพราะตอนลาออกเนี่ยก็มีแผนชัดเจนว่าหลังจากลาออกเสร็จก็หนึ่งไปสมัครเรียนเนติบัณฑิต สอง อ่า ไปสมัครเรื่องของใบอนุญาตทนายความ เพราะว่าใบอนุญาตทนายความเนี่ยต้องใช้เวลาหลักสูตรประมาณหนึ่งปี แต่คุณต้อง ต้องสอบให้ผ่านทั้งสามครั้งนะคะ ก็คือมีสอบภาคทฤษฎี สอบภาคปฏิบัติ แล้วก็สอบสัมภาษณ์นะคะ ถ้า ถ้าคุณผ่านหมดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณหนึ่งปี แล้วก็สาม คุณต้องหาสถานที่ฝึกงานในการเป็นทนายความ ซึ่งตอนที่ฝนจบมาเนี่ยอายุ เอ่อ ยี่สิบเอ็ด ย่าง ยี่สิบสอง ดังนั้นในการที่จะสอบในเรื่องของการเป็นอัยการผู้พิพากษาเนี่ยต้องสอบได้อายุประเริ่มสามารถสอบตอนอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี นั้นฝนเลยมีเวลาประมาณ สาม ปีในการที่จะ เอ่อ เรียนเนติบัณฑิต แล้วก็สอบใบอนุญาตเพื่อที่จะเก็บคุณสมบัติให้ได้นะคะ พอทำทั้งสองอย่างไปคู่กันก็คือ เอ่อ ฝึกทนายความด้วย อ่านหนังสือเพื่อที่จะเตรียมสอบทนายความด้วย แล้วก็เรียนเนติบัณฑิตไปด้วยเนี่ย ปรากฏว่า พอเวลาผ่านไปสัก สามสี่ เดือนเนี่ย ฝนรู้ว่าฝนไม่สามารถทำภารกิจดังกล่าวเนี่ยควบคู่กันไปได้ เพราะว่าเวลาที่เราไปฝึกทนายความเนี่ย โอเค บางครั้งเราจะนั่งอยู่ออฟฟิศ แต่เราก็ต้องทำงานส่งให้จบอะ บางครั้งมันไม่ได้ แล้วก็ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฝนไม่เคยเลิก ห้าโมงเย็น แล้วก็สองก็คือบางครั้งเราไปติดต่อหน่วยงานราชการหรือศาล ซึ่งบางครั้งเราติดต่อกว่าจะติดต่อเสร็จก็ สี่โมงครึ่ง นั้นการที่จะเราเดินทางจากหน่วยงานราชการหรือศาลเพื่อมาเรียนฝนโรงเรียนเนติบัณฑิต ภาคค่ำก็คือช่วง ห้าโมงเย็นถึง สองทุ่มที่รามคำแหง ดังนั้นเราค่อนข้างที่จะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝน จะเข้าเลท พอเข้าเลทเสร็จไปเจอห้องแอร์ สบายสบาย ดังนั้นตลอดระยะเวลา สามสี่ เดือนเนี่ย ฝน ฝนได้อาศัยงีบอยู่ในห้องเรียนเป็นประจำ แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราทำควบคู่แบบนี้ไปเนี่ย ทั้งสอบเนแล้วก็สอบใบอนุญาต มันอาจจะเป๋ได้นะ ก็เลยผ่านไปทำควบคู่กันประมาณสัก สาม เดือน ฝนก็เลยเลือกที่จะหยุดทางด้านเนติบัณฑิตไว้ก่อน แล้วก็มาตั้งใจฝึกในเรื่องของ การเป็นทนายความ แล้วก็ตั้งใจอ่านข้อสอบในเรื่องของเพื่อจะสอบให้ได้ใบอนุญาตทนายความ ท้ายที่สุดฝนก็สอบผ่านกระบวนการ แล้วก็ได้ใบอนุญาตทนายความเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แน่นอน เมื่อเราบอกกับตัวเองว่าเราเสร็จภารกิจในเรื่องของการ เป็นทนายความ ในเรื่องของการได้ใบอนุญาตแล้ว ภารกิจต่อไปเพราะเป้าหมายของเราก็คือการสอบเป็นผู้พิพากษา ดังนั้นเราต้อง drop ฝั่งนี้ แล้วก็ไปเพิ่มในเรื่องของ การเรียนเน ซึ่งเราก็ไปสมัครปกติ แล้วพอเราจะ drop ฝั่งนี้ แล้วก็ให้เวลากับการเรียนเนมากขึ้น ซึ่งได้พูดคุยกับทางสำนักงาน และสำนักงานก็เข้าใจแล้วก็ยินดีที่จะสนับสนุนเราเต็มที่ แต่ แต่ใจเราไม่ไปอ่ะ เรามีความรู้สึกว่า เรามีความสุข เรามีความสนุกกับการ กับการทำงาน ซึ่งในการทำงานทนายความนั้นเนี่ย มันมีสำหรับฝนนะ มันมีเสน่ห์มากมาย เพราะว่าแต่ละงานเนี่ย มัน มันไม่เหมือนกัน มันมีข้อเท็จจริงที่ไม่เหมือนกัน แล้วมันก็มีตั้งแต่เริ่มเจรจากับลูกค้า เพื่อที่จะ เฮ้ย ตกลงจ้างไหม ฉันสอบข้อเท็จจริง รวบรวมพยานหลักฐาน การตั้งรูปเรื่อง การสืบพยาน การ คือทุกอย่างมัน มันต้องใช้ไหวพริบ แล้วก็แบบ เฮ้ย มัน มันหลงเสน่ห์ไปแล้วอะ จนเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากไปเรียนเน เราเองก็เลย ต้อง ต้องมาทำความเข้าใจกับตัวเอง อีก อีกอย่าง อย่างหนักอะ เพราะว่าถ้าเราตกผลึกกับตัวเองได้ เราก็สามารถที่จะไปพูดคุยหรือสื่อสารกับพ่อแม่ได้ คุณรู้ไหมว่าฝน ฝนเป็นคนชอบเขียนไดอารี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ ก็บิวตัวเองด้วยการไปเอาไดอารี่เก่าๆอะ ที่ฝนเขียน เขียนถึง ถึงฝนที่มีอาชีพผู้พิพากษาในอนาคต ฝนเริ่มเขียนตั้งแต่ประมาณสัก ม. มห้า มหกอะค่ะ เขียนเพื่อที่จะบิวความรู้สึกเก่า ความรู้สึกความภาค การที่เราจะไปถึงจุดนั้นน่ะ บิว แต่บิวยังไงมันก็ไม่ขึ้นน่ะ เมื่อ เมื่อเราได้คำตอบแล้วว่า เฮ้ย ปัจจุบันนี้เราหลงเสน่ห์กับอาชีพนี้ และพ่อแม่ก็เริ่มถามว่า เฮ้ย ก็โทรมาบ่อยๆครั้งเราก็ เอาไม่ได้เรียนเน หรือว่าเราก็บอกพ่อบอกแม่ว่า เออ เราส่งเสีย ส่งเสียท่านได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอก อ้าว แล้ว แล้วไหนบอกว่าเราจะลดบทบาทการทำงานแล้วไปเอาดีทางด้านการเรียนล่ะ ท้ายที่สุดเราก็ต้องกลับมาคุย เมื่อเราบอกกับที่บ้าน บอกกับคุณพ่อคุณแม่ญาติ ญาติสนิทว่าเราไม่อยากเป็นผู้พิพากษาแล้วนะ เรา เราอยากเป็นทนายความมากกว่าตอนนี้ คุณรู้ไหมทุกคนแบบผิดหวัง ผิดหวังในตัวเรา เพราะทุกคนคือมีความคาดหวัง แล้วก็เพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นคนบอกกับทุกคนว่าเรามีความตั้งใจที่จะเป็นผู้พิพากษา ซึ่งมันก็เป็นอาชีพที่มีเกียรติ ที่มีเกียรติมากนะคะ ซึ่งที่บ้านก็มีความคาดหวัง เพราะว่าด้วย ด้วยพื้นฐานเราเป็นคน อย่างที่บอกก็คือเรียนดีมาตั้งแต่ต้น แล้วก็ทำอะไรก็ ก็สำเร็จ แล้วเป้าหมายเราก็ยังย้ำชัดกับ กับพ่อกับแม่กับญาติวงในของเราว่า เฮ้ย เราจะเป็นผู้พิพากษานะ คือแบบพ่อแม่ไม่โอเค ไม่โอเคจนมีเรื่อง โอ้ ดราม่าเยอะแยะมากมาย ฝนต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองให้พ่อกับแม่ยอมรับว่า เออ ท้ายที่สุด ฝนเลือกที่จะเป็นทนายความนะ ฝนใช้เวลาประมาณ หก หก เดือนขั้นต่ำจนถึง หนึ่ง ปีจนพ่อแม่โอเคแล้ว ทั้งๆที่คุณรู้ไหมว่าตอนที่ฝนเริ่มได้ใบอนุญาต แล้วก็เข้าวิชาชีพงวดแรกจากการทำงานของฝนน่ะ ฝนได้ หกหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งตอนนั้นฝนมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เยอะมากใช้ไม่หมดอะ แล้วได้รายได้ก้อนแรกเนี่ย ก็ ก็แบ่งให้ท่าน แบ่งให้ ให้แม่ สองหมื่น เหลือตัวเองอีก สี่หมื่นแปดพัน อะ ไม่รู้จะใช้ยังไง ใช้ให้หมด มัน มันรู้สึกเยอะมาก แล้วเราเองก็มีรายได้เรื่อยๆ จากการทำงาน แล้วก็ได้ส่งเสียที่บ้านเรื่อยๆ แต่กระนั้นท่านก็ยังมีความรู้สึกว่า เฮ้ย อาชีพทนายความมันเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคง แล้วอาจจะด้วย ด้วยความที่ท่านเป็นคนต่างจังหวัด ก็จะ จะมีคำพูดว่าทนายไส้แห้ง อะไรพวกเนี้ย จนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือด้วย ด้วยความรักที่ท่านมีกับเรา ท่านก็ไม่อยากให้เราเนี่ยต้อง ต้องลำบาก ท่านก็เลย เฮ้ย แล้วไหนลูกบอกว่าลูกจะเป็นผู้พิพากษาแล้วไม่เห็นด้วยกับการเป็นทนายความ จนท้ายที่สุดเราก็คุยกัน จนเราก็ต้องถามพ่อกับแม่ว่า ตกลงพ่อกับแม่เชื่อมั่นในตัวอาชีพ หรือเชื่อมั่นในตัวของลูกกันแน่ เพราะโดยส่วนตัวเชื่อว่าทุกอาชีพอะมันสามารถที่จะประสบความสำเร็จ มีความสุขหรือร่ำรวยได้ ดูแลตัวเองได้ ถ้าคุณมีความสามารถ ดังนั้นถ้าพ่อแม่ไม่เชื่อในความสามารถของลูก ลูกก็ต้องไปเป็นผู้พิพากษา ซึ่งถ้าลูกไม่มีความสุข พ่อแม่มีความสุขเหรอ และตกลงท้ายที่สุดที่พ่อแม่เคยพูดตลอดว่า ลูกแม่มีความสามารถ แม่เชื่อมั่นในตัวลูกของแม่ อะไรก็ได้ที่ลูกแม่มีความสุข พ่อกับแม่ยินดีและสนับสนุน งั้นมันก็ไม่จริงสิ ท้ายที่สุดก็ไอ้เรื่องดราม่าเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันว่าผ่านการบททดสอบหรือกระบวนการยังไงบ้าง แต่ท้ายที่สุดท่านก็เห็นด้วยกับทางเลือกแล้วก็สนับสนุนฝน คลิปนี้มีความตั้งใจที่จะบอกว่าเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราก็ควรที่จะวางแผน อย่างเช่นฝนก็คืออ่ะช่วงแรกก็ต้องทำงานเก็บเงินเพื่อรับปริญญา แต่เมื่อภารกิจจบก็ต้องเลือกทำงานในในสายในการพัฒนาอาชีพทางด้านนี้ แต่เมื่อเลือกทั้งการเรียนนี้และสอบใบอนุญาตเห็นแล้วว่ามันบั่นทอนสรรพกำลังก็ต้องเป็นต้องเลือกหนึ่งอย่าง ก็ต้องเลือกไปก่อน แล้วเมื่อเราทำภารกิจเสร็จตามขั้นตอน เราก็ต้องทำภารกิจต่อไป แต่เมื่อเราจะทำภารกิจต่อไปเนี่ย เราก็ยังต้องถามใจตัวเองว่าใช่ไหม แน่นอนวันเวลาเปลี่ยน คำตอบหลายๆอย่างอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ มันไม่ได้ผิด แต่สาระสำคัญคือ คุณต้องมีความเคารพตัวเอง และมีความสุขกับการเปลี่ยนแปลง และไม่ว่าจะบวกหรือลบ คุณต้องยอมรับผลของมันให้ได้นะคะ ก็ฝนก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีเป้าหมาย มีฝัน ไม่เป็นไรจะเล็กจะใหญ่ แต่มันคือฝันของเรา มันคือความสุขของเรา ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและหาความฝันของตัวเองให้เจอค่ะ ขอบคุณมากค่ะ